ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับ สถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็พื้นที่ต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในหลายมิติในหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศนะครับ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ ก็มองเห็นถึงปัญหานี้นะครับ ก็ได้มีการจัดทำนะครับ เรื่องของการขับเคลื่อนงาน จัดการภัยพิบัติของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับ เรื่องของการจัดการอุทกภัย แล้วก็ภัยพิบัติครับ ภาพรวมของการดำเนินงานตรงนี้จะเป็นอย่างไร พูดคุยกับท่านจารึก ไชยรักษ์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ และผู้อำนวยการสำนักขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะระดับพื้นที่ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมที่รับฟังอยู่ทางบ้านครับผม
ครับอ่าท่านครับอ่าคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนการจัดการภัยพิบัติหรืออุทกภัยนะครับที่ทางสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจัดตั้งขึ้นนะครับมีหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
ครับคือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับคือทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสช.เรานะครับ จากสถานการณ์ที่ที่เมื่อกี้ก่อนนำเข้ารายการเรื่องของน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะภาค
ครับ
เหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำปางนะครับ
ครับ
รวมถึงอีสานบางพื้นที่และตอนนี้คิดว่าอาจจะเกิดในภาคกลางรวมไปถึงภาคใต้ด้วย ทางท่านเลขาธิการ คุณหมอสุเทพเพชรมากนะครับ ก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ โดยโดยเหตุว่าสช.เราไม่มีกำลังมากพอที่จะลงพื้นที่ในขณะเกิดภัยพิบัติในพื้นที่นะครับแต่ว่าเราจะช่วยเหลือหรือว่าจะช่วยกันบรรเทาพิบัติเรื่องนี้ยังไงนะครับท่านก็เลยได้ตั้งคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนการจัดการภัยพิบัติอุทกภัยหรือเราเรียกสั้นๆว่า อี โอ ซี สช.นะครับก็เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการเรื่องการจัดการภัยพิบัติของสช.
ครับ
โดยทำหน้าที่หลักๆในการติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็การประสานงานศูนย์การจัดการภัยพิบัติอุทกภัยนะครับทั้งสามระยะนะครับโดยระยะก่อนเกิดเหตุระยะระหว่างเกิดเหตุและระยะฟื้นฟูตรงนี้นะครับรวมทั้งการสนับสนุนบทบาทของสมัชชาสุขภาพจังหวัดนะครับซึ่งสช.เราจะมีเครือข่ายอยู่ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับในการจัดการภัยพิบัตินะครับและก็จะวางแผนในการจัดการภัยพิบัติระยะยาวได้ยังไงนะครับ ในส่วนคณะนี้เราเราคณะ อี โอ ซี สช.ประกอบด้วยหกคณะหลักๆนะครับ
ครับ
ทำหน้าที่แต่ละคณะทำหน้าที่แตกต่างกันไปแต่ว่าเชื่อมประสานกันไปนะครับ คณะแรกเป็นคณะอำนวยการอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นกองบัญชาการหลักนะครับที่มีท่านเลขาธิการเป็นประธานเองนะครับคณะที่สองจะเป็นคณะที่ทำงานสนับสนุนข้อมูลและสื่อสารสังคมนี่สำคัญนะครับคือเราจะทำอย่างไรรู้ข้อมูลทันท่วงทีในการ ในการสื่อสารและก็การสื่อสารกับในส่วนที่เกี่ยวข้องไปสู่สังคมนะครับ ส่วนที่สามก็เป็นคณะทำงานสนับสนุนนโยบายและการจัดการความรู้อันนี้ก็เชื่อมโยงกับภาคส่วนนโยบายและก็เรื่องของการจัดการความรู้ในการจัดการภัยพิบัติต่างๆนะครับเพื่อให้ชุมชนหรือว่าในในพื้นที่สามารถจัดการในการรับมือหรือว่าการ วางแผนระยะยาวได้นะครับ คณะหนึ่งเป็นคณะทำงานสนับสนุนปฏิบัติการพื้นที่อันนี้อาจจะเรียกว่า อี โอ ซี ส่วนหน้าสช.ก็ได้นะครับ
ครับ
ที่จะมีน้องทีมงานที่ที่ทำงานอยู่กับพื้นที่กับเครือข่ายในจังหวัดนะครับ
ครับ
ที่จะคอยประสานกับพื้นที่ในการช่วยเหลืออยู่ อีกคณะหนึ่งเป็นคณะฝ่ายสนับสนุนทรัพยากรอันนี้เป็นการเตรียมทรัพยากรต่างๆสนับสนุนรวมทั้งการปรับระเบียบต่างๆให้เอื้อในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและคณะสุดท้ายเป็นคณะฝ่ายเลขานุการที่คอยเอื้ออำนวยความสะดวกให้นะครับกับทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
โดยสรุปคณะนี้จริงๆเราเราตั้งขึ้นมานะครับเพื่อว่าให้ชุมชนท้องถิ่นหรือว่าเครือข่ายในพื้นที่นะครับมีความสามารถในการรับมือกับการจัดการภัยพิบัตินะครับตั้งแต่ระยะก่อนระหว่างเกิดเหตุและก็หลังเกิดเหตุนะครับ
ครับ
รวมทั้งการฟื้นฟูระยะยาวนะครับ
อืม
ครับ
ครับ แต่ละชุมชนเนี่ย แต่ละพื้นที่ก็มีบริบทในพื้นที่ที่แตกต่างกันครับ ทางด้านของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเรามีความพร้อมสนับสนุนชุมชนยังไงบ้างครับ แล้วก็ประสานความร่วมมือยังไงฮะเนี่ย
คือคือในแต่ละชุมชนนะครับคือเราอย่างที่เรียนไปนะครับว่า
ครับ
มีความพร้อมมีความแตกต่างกันในแต่ละชุมชน ถ้าในช่วงช่วงของจังหวัดเชียงรายปีนี้หนักหนาเอาการนะครับหรือว่าเชียงใหม่ลำปางอะไรครับเลยไปถึงพะเยาเนี่ยคือคิดว่าในในช่วงสามสามเดือนแรกนะครับเราคิดว่าสช.เองมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้พื้นเครือข่ายในพื้นที่ได้
ครับ
ช่วยกันจัดวงปรึกษาหารือกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการจัดการความรู้นะครับเรื่องการประเมินข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเพื่อว่า
ครับ
จะได้จัดทำแผนฟื้นฟูจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับอย่างน้อยในระยะสั้นๆเนี่ย จะช่วยกัน ทำแผนฟื้นฟูจากอุทกภัยที่ประสบขึ้นได้อย่างไรนะครับเช่นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยาลำปางแพร่น่านและก็ลำพูนต้นนะครับ แล้วก็ ทีนี้รวมถึงว่าแล้วแล้วชุมชนเองที่ยังไม่เกิดล่ะเราจะเตรียมความพร้อมยังไงก็มีการปรึกษาหารือกันเป็นระยะระยะอย่างเช่นภาคกลางที่อาจจะเจอน้ำไหลหลากนะครับหรือน้ำ
ครับ
ท่วมก็ได้ในอนาคตหรือก็ตอนนี้ภาคใต้ก็กำลังจะเตรียมการรับมือเรื่องนี้กันแล้วนะครับอันนี้คือคือในระยะสั้นว่าคือเราจะช่วยชุมชนที่ประสบภัย
ครับ
ทำแผนฟื้นฟูจาก ผลกระทบภัยพิบัติอุทกภัยปีนี้ได้ยังไง แต่ก็การเตรียมการสำหรับพื้นที่ที่ที่อาจจะเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางหรือภาคใต้ตรงนี้นะครับอันนี้คือส่วนที่สช.ไปสนับสนุนผ่านกับทางคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนหรือเราเรียกสั้นๆว่ากขฟที่มีอยู่ทั้งสิบสามเขตและก็เครือข่ายสมัชชาทุกจังหวัดที่มีอยู่ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนในระยะยาวสช.เองเราก็ มีเครือข่ายที่ทำงานเรื่องนี้อยู่ที่กล่าวไปคือสมัชชาทุกจังหวัดเราจะเอาเรื่องนี้มาคุยกัน ในสมัชชาจังหวัดให้เป็นนโยบายของจังหวัด ในการเตรียมทบทวนหรือว่าการเตรียมการเรื่องนี้ระยะยาวอย่างไรนะครับแล้วก็มีการทบทวนทุกปีนะครับรวมทั้งการทบทวนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับที่จะเตรียมการรับมือภัยพิบัติในระยะยาว รวมทั้งบางพื้นที่ที่ ที่ประสบภัยมาเราก็พยายามชวนชวนในการตั้งศูนย์ขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะและรองรับภัยพิบัติชุมชนอย่างล่าสุดเราไปที่ ตำบลตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่มาเพื่อว่าชวนภาคีเครือข่ายตรงนี้ ครับจัดตั้งศูนย์ขับเคลื่อนนโยบายและรองรับภัยพิบัติชุมชนตรงนี้เพื่อวางแผนรับมือภัยพิบัติระยะยาวให้ยั่งยืนต่อไปนะครับอันนี้คือความพร้อมของสชในการหนุนชุมชนนะครับ
ครับในมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบหก ครับในประเด็นการส่งเสริมความเข้มแข็งกลไกการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่นะครับทางสชและก็ภาคีเครือข่ายนะครับมีบทบาทหน้าที่หรือว่ามีมติที่ออกมาขานรับขับเคลื่อนอย่างไรบ้างครับ
คือมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่สิบหกเรื่องการส่งเสริมความเข้มแข็ง กลไกการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่นะครับมีประเด็นสำคัญอยู่หก หกด้านนะครับหรือหก หกเรื่อง เรื่องแรกคือการสร้างความเข้มแข็งต่อกลไกการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่โดยสร้างการมีส่วนร่วมความเป็นหุ้นส่วน ต่อการจัดการสมดุลน้ำและผังน้ำรวมระดับชุมชนนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของการผลักดันให้เกิดการบูรณาการ และสนับสนุนพื้นที่กลางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามความต้องการอย่างเหมาะสมของพื้นที่นะครับ ด้านที่สามนะครับ เรื่องการส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับแบบองค์รวมเพื่อสร้างโอกาสการพัฒนาเศรษฐกิจคุณภาพชีวิต นะครับและคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมและความตระหนักรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำเสียและสิ่งแวดล้อมระดับพื้นที่นะครับเรื่องที่ห้าคือเรื่องการส่งเสริมการใช้และการพัฒนาการบริหารจัดการน้ำการบำรุงรักษาการฟื้นฟูและการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำและป้องกันการบุกรุกแหล่งน้ำธรรมชาติโดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและเรื่องที่หกคือการส่งเสริม
ครับ
วิจัยและใช้ประโยชน์งานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเหมาะสมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในเชิงพื้นที่
ครับ
ทีนี้คำถามคือแล้วสชเราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงนะครับ
ฮะ
อืม
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องนี้เราเราเอามติ สมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ครับ
ครั้งที่สิบหกไปเตรียมเตรียมนะครับเตรียมรับมือกับการป้องกันภัยพิบัติในเชิงพื้นที่โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมนะครับขององค์กรภาคีเครือข่ายของชุมชนในการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติในระยะก่อนเกิดเหตุนะครับ
ครับ
และก็ในช่วงของการ หลังเกิดภัยพิบัติตรงนี้เราจะทำการฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนยังไงก็มีพื้นที่จังหวัดหลายจังหวัดที่ได้ดำเนินการเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นที่เชียงใหม่นะครับที่อุบลราชธานีที่จังหวัดสตูลนะครับหรือว่าที่สมุทรสงครามเองนะครับตรงนี้นะครับที่ที่นำเรื่องนี้ไปดำเนินการเพื่อเพื่อเตรียมการรับมือภัยพิบัติและก็เรื่องของการจัดการภัยพิบัติในการจัดการน้ำเชิงพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ
ครับท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถูกฟังทางบ้านไหมครับ
ในส่วนอื่นทีนี้สชเราเองอย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าสชเป็นหน่วยงานนะครับที่ ทำหน้าที่ในการประสานความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆนะครับในการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าการสร้างนโยบายสาธารณะด้านสุขภาพนะครับที่ให้ ชุมชนและสังคมอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เอื้อนะครับต่อต่อต่อสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำงานกับความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นโดยเฉพาะการจัดการหรือว่าการรับมือกับภัยพิบัติครั้งนี้นะครับอย่างเช่นกับทาง Policy Watch ดี เอส ของทาง จี พี เอส นะครับ
ครับ
หรือว่าของทาง สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับหรือว่า เอ็น ไอ เอ อย่างเงี้ยนะครับ ทางพชสภาพัฒนาองค์กรชุมชนอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับรวมทั้งมหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่เช่นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับหรือว่าทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับหรือว่า ทางมูลนิธิชุมชนไทยมูลนิธิต่างๆเนี่ย อันนี้ก็คือเราทำงานความร่วมมือกับหลายภาคส่วน ในการทั้งเตรียมความพร้อมกับการรับมือภัยพิบัติที่ อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับและก็การฟื้นฟูฟื้นฟูชุมชน และก็การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระยะยาวหลังจากเกิดภัยพิบัติไปแล้วนะครับอันนี้คือการทำงานของสช.หรือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ครับครับวันนี้ทางรายการนะครับขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับนี่คือภาพรวมการขับเคลื่อนงานการจัดการภัยพิบัติของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติและภาคีเครือข่ายนะครับเมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกับท่านจารึก
อืม ครับ
ไชยรักษ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและผู้อำนวยการสำนักขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะในระดับพื้นที่นะครับก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานช่วยเหลือนะครับสนับสนุนการจัดการภัยพิบัติอุทกภัย
ครับ
เพื่อที่จะดูแลชุมชนนะครับแล้วก็มีการประสานงานร่วมมือกับเครือข่ายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็ภาคประชาสังคมในการดูแลปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเชียงใหม่เชียงรายถือว่าหนักจริงๆแล้วก็
อืม ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปโฟกัสเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับปลายปีภาคใต้เนี่ยฝนจะตกหนัก
อืม ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่ม
อืมดินโคลนถล่ม
ในหลายๆพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็การดูแลต่างๆเนี่ยทั้งในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับ
ครับ ครับ